สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่ในพื้นที่ของชานชาลาสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนนะฮะก็มายืนอยู่ตรงชานชาลาของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนนทบุรีครับก็จะไปทาง สถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ไปทางสถานีพระนั่งเกล้าสถานี ตลาดบางใหญ่แถวนั้นนะฮะสำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายบรรยากาศ เขาเรียกกันว่าเป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับระหว่าง รถไฟฟ้าสายสีม่วงครับกับทางด้านของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนตกค่อนข้างจะแรงนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ย ก็เป็นบรรยากาศที่ฝนกำลังตกเทลงมาอย่างหนักเลยนะฮะ ก็เป็นช่วงบรรยากาศในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่สถานีเตาปูนครับผมมาถ่ายคลิปในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ช่วงนี้นี่ก็เจอฝนแทบทุกวันครับสำหรับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะ พาเดินจากจุดของชานชาลารถไฟฟ้าสายสีม่วงตรงนี้ครับไปยังจุดของชานชาลารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนครับ นี่ตรงนี้เขามีลูกอักษรชี้ทางซ้ายก็ทางด้านขวานะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะไปทางชานชาลาหนึ่งครับในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนทางด้านลูกศรทางด้านขวาเนี่ยครับจะไปทางชานชาลาสองนะฮะก็จุดของชานชาลาหนึ่งเนี่ยจะไปทางบางซื่อ สวนจตุจักรลาดพร้าวนะฮะ ส่วนลูกศรด้านขวาเนี่ยจะไปทางบางอ้อนะครับสิรินธรแล้วก็บางขุนนนท์นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะลองเดินไปยังจุดของชานชาลาที่หนึ่งนะฮะก็จะเดินไปทางด้านนี้นะฮะ แล้วก็จะใช้บันไดเลื่อนนะครับเพื่อลงไปยังจุดของ ชานชาลาที่หนึ่งในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับส่วนตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารมารอรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะที่จะเดินทางไปยังสถานีต่างๆในจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะสำหรับชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีเตาปูนนะครับ ส่วนด้านชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นจุดของชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ ก็ถือว่าสถานีเตาปูนเนี่ยจะมีจุดเชื่อมต่อในเส้นทางรถไฟฟ้าอยู่ทั้งสิ้นสองสายนะครับก็คือสายสีม่วงแล้วก็สายสีน้ำเงิน ครับลงมาแล้วนะฮะ เนี่ยครับก็ใกล้ถึงแล้วนะครับเนี่ยเขามี ลูกศรชี้ด้านขวาบอกนะครับ ถ้าลงไปเนี่ยจะเป็นจุดของทางออกของสถานีเตาปูนนะฮะแต่เราจะไปกันทางเนี่ยครับ ไปบางซื่อสวนจตุจักรแล้วก็ลาดพร้าวนะไปยังชานชาลาที่หนึ่งนะฮะ นะครับก็อยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยครับสำหรับ ชานชาลาที่หนึ่งในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนนะฮะ ก็เดินใกล้ๆนะครับ จากชานชาลารถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ มายังจุดชั้นล่างครับที่ชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เนี่ยครับเราก็จะเห็นพวกบรรดาผู้โดยสารนะครับมายืนรอรถไฟฟ้านะฮะ ก็จะเดินทางไปยัง จุดหมายปลายทางต่างๆครับในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตรงจุดชานชาลาที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะไปสถานีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับก็มีหลากหลายสถานีนะฮะ ไปบางซื่อสวนจตุจักรลาดพร้าวนะครับสุทธิสารนะฮะแล้วก็ไปยังโซนใจกลางเมืองครับอย่างเช่น สุขุมวิทนะครับลุมพินีสีลมนะครับ ไปสถานีหัวลำโพงนะครับไปสามยอดสนามชัย แล้วก็สถานีอิสรภาพแล้วก็ไปทางฝั่งธนบุรีครับอย่างสถานีบางหว่าสถานีภาษีเจริญสถานีบางแคแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สถานีหลักสองในเขตบางแคนะฮะ นี่ก็จะเป็นจุดของบริเวณชานชาลาที่หนึ่ง ของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนครับส่วนจุดชานชาลาที่สองเนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะฮะก็จะไปทางสถานีบางโพบางอ้อบางพลัดสิรินธร นะครับไปทางบางขุนนนท์แล้วก็จะไปสิ้นสุดปลายทางที่ สถานีจรัญสิบส สถานีท่าพระนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดของบริเวณ ชานชาลาที่สองนะครับของ สถานีรถไฟฟ้าเตาปูนในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ ก็เป็นการเดินจากชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ มายังชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับตอนนี้นี่รถไฟฟ้ายังไม่มานะครับ ก็จะเห็นพวกบรรดาผู้โดยสารนะครับ กำลังมายืนรอรถไฟฟ้าเพื่อจะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆนะฮะ ก็คลิปนี้นี่มาถ่ายบรรยากาศพร้อมกับช่วงที่ฝนตกลงมาพอดีเลยนะครับ สำหรับ การรีวิวการเดินจากชานชาลารถไฟฟ้าสายสีม่วงครับมายังชานชาลารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนนะฮะ ก็อาจจะได้ยินฝนตก แทรกมาบ้างนะครับ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวการเดินจากชานชาลารถไฟฟ้าสายสีม่วงครับมายังชานชาลารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ